สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยตัวหายากอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องหายากมากๆเลยครับ Jazz X-Treme นะครับ ปี 2006 นะครับ 1.5 ออโต้ มือเดียวป้ายแดงครับ สภาพสวยๆ1ในร้อย1ในพันมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ไมล์แท้นะครับ วิ่งแค่ 49,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพสุดจัดครับ สายจอดตั้งแต่ปี 2006 นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ คันนี้ผู้หญิงใช้นะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอด เพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อ 47,000 กิโลเมตรนี่เองครับ ตอนนี้ 49,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ได้คันนี้ไปเท่ากับซื้อป้ายแดงนะครับ ลองชมนะครับ คันนี้วิ่งแค่ 49,000 กิโลเมตร เปิดให้ 199,000 บาทนะครับ รถสวยสุดจัดตัวหายากครับ ลองชมลองเช็คหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ 199,000 นะครับ ได้สภาพป้ายแดงไปเลยครับ เรียกว่าซื้อป้ายแดงในราคาไม่เกิน 200,000 นะครับ ลองชมดูนะครับ สวยมากๆครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์งามๆครับ หาไว้ใช้งาน ลองชมลองเช็คนะครับ อยู่ใกล้ ไปดูรถนะครับ ทดลองขับได้เลยครับ ที่รังสิตคลอง1โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งออกมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ แทบจะเป็นมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้นะครับ รับรองคุ้มแน่ๆครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 7 สปีดนะครับ 1.5 ออโต้ น้ำมันล้วนสวยๆครับ มีพื้นที่เก็บของวางของพับได้เหมือนแจ๊สทั่วไปครับ รับรองคันนี้สภาพงามๆครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบนะครับ จะขับไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ท่านรอรับรถรอทดลองขับตรวจสอบสภาพที่หน้าบ้านได้เลยครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ รับรองสีเงาฉ่ำแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เงาแบบแวบๆแสบตาแน่นอน สวยมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อยากจะฝากไปเลยครับ รถแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ซื้อไว้ใช้งานเนี่ยคุ้มสุดๆเลยครับ Center Lock Airbag ABS เกียร์ 7 สปีดนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ ลองเช็คลองชมนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์ 49,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ สภาพงามๆแบบนี้นะครับ สนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานก็ได้เลยครับ เช็คทุกระบบนะครับ เพิ่งเช็คจากศูนย์มานี่เอง สวยสมบูรณ์นะครับ สมาชิกอยู่บ้านไกลโทรได้เลยนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับรองคันนี้สภาพแบบนี้ น้องๆป้ายแดงแบบนั้นเลยครับ มือเดียวป้ายแดงอาจจะเรียกว่าป้ายแดงแบบไหนคันนี้แบบนั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชอบไม่ชอบถูกใจหรือไม่ หาไว้ใช้งานนะครับ ใคร สนใจเอาไปใช้งานนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ รับประกันว่าจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลไม่ต้องกังวลครับ ท่านรอตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านได้ คล้ายๆเวลาเราอยากจะได้รถมือสองนะครับ เราก็ไปซื้อแต่เราไม่ต้องเดินทางเองครับ เรารออยู่หน้าบ้านเพียงเท่านั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ อยากให้สมาชิกในช่องได้มากๆครับ เพราะรถเนี่ยคัดมาแล้วชนมาจากโชว์รูม ดีไม่ดีก็ซื้อมาจากที่บ้านอย่างเงี้ยครับ และเอามาเก็บทำมาเก็บดูแลให้ครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ราคาแบบนี้ก็เช็คเอานะครับว่าชอบถูกใจใช่หรือเปล่า สภาพแบบนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บรื้อครับ เอาไปใช้งานยาวๆครับ อีก 5 ปี 10 ปีก็ได้ครับ เพราะรถวิ่งแค่ 50,000 นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ มีมาไม่บ่อยและอาจจะไม่มีอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษหายากด้วยครับ ลองดูนะครับ สวยและใหม่มากๆนะครับ สายจอดครับ เขาซื้อไปก็จอดมีรถหลายคันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะแน่นอนครับ ไปดูรถตรวจสอบนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างหรือจะพาไปศูนย์ก็ได้ครับ ยินดีให้พาไปทุกที่เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมเอาไปใช้งานกันนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงานครับ พลาสติกบางส่วนยังไม่ได้แกะก็มีนะครับ บน เนี่ยประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องเรียกว่าเนียนและใหม่มากๆนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดให้สมาชิกได้รับฟังรับชมกันอย่างเดียวก็พอครับ งามสมคำเล่าลือครับ สียังไม่เนี่ยครับ ครบแบบเนี้ย ซื้อเลยครับ ใครชอบซื้อเลย ต่อรองราคาเจรจาไปดูรถทดลองขับ ตรวจสอบสภาพ สวยๆเนียนๆ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆ สุดคุ้มครับ หาไม่ได้อีกแล้วครับ แค่ตัวพิเศษก็หายากแล้ว นี่ยังเป็นตัวที่วิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ